อันยองพี่น้องป้องปายครับ เป็นน้องพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ ที่ 2 EP ที่ 2 ครับ ฝากติดตามด้วยครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ น้องใหม่สร้างช่อง น้องใหม่เริ่มปั้นช่องนะครับเด้อ สำหรับบ่าวอุดร อ้ายอุ๋ยบ่าวอุดรชาแนลนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับเด้อ เรามาดูกันว่าวันนี้วิธีการทำงาน ผมทำอะไร ที่ทำอยู่นี่ก็คือสไลด์หางปลา ปลาที่ทำอยู่นี่คือปลาอากูนะครับ เดี๋ยววิธีการสไลด์ไง นี่ปลาอากู หางปลาอากู สไลด์แบบไหนก็จับมา จับมาปาดจวดจวดเลย จับมาปาดจวดจวดเลย ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย นี่นะครับเด้อ แล้วปาดมา ปาดเพื่อหยัง ที่ปาดเพื่อที่จะเอาเนื้อ แยกเนื้อมันออกจากกระดูกมัน กระดูกนี่คือกระดูกกลางมัน เอาออกจากกระดูกมัน เป็นหยังคือเอาออก เป็นหยังคือมันนั่น อันดำๆ มันนี่แม่นหนัง อันดำๆ มันนี่ก็คือหนังครับ หนังครับ หนัง เป็นหยังคือบ่ออก ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเถ้าแก่ทำไมไม่เอาออก คือบางคนก็ บางเจ้าที่ส่งไป บางเจ้าก็เอาติดหนัง บางเจ้าก็ไม่ติดหนังนะครับ แต่เจ้านี้เอาติดหนัง ก็เลยต้องสไลด์แบบที่มันติดหนัง แต่กระดูกกลางนี่เอาออก วิธีการคือจับมา จับมา ตัดปั๊บ จับง่ายๆ นะครับ วิธีการง่ายๆ เลย ง่ายๆ ลองทำดูนะครับ นี่ยังมีมีดสีคมนะ จับมา ตัด ปึ๊บ ตัด แค่นี้เอง แบบง่ายๆ เด้อ เด้อ นี่ เรามาดูใกล้ๆ กันครับ เอามาดูใกล้ๆ กันว่าวิธีการอันนั้นแบบจังไหนเด้อ เอามาดูใกล้ๆ เด้อ เข้ามา เข้ามาเบิ่งใกล้ๆ นี่ นี่ เห็นปะ นี่ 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 ง่ายๆ นะครับเด้อ จับมา มันอาจจะอ่อนจะแข็งก็แล้วแต่ครับ ถ้าเกิดมันแข็งมามันก็ทำง่าย เนี่ย เห็นปะ เด้อ เด้อ หลายๆ ท่านอาจจะสงสัยว่าปลาที่ทำคือปลาอะไร ไม่รู้ว่าบ้านเราเรียกว่าปลาอะไร แต่อยู่เนี่ยเขาเรียกว่าปลาอากู ปลาอากีนะครับเด้อ ถ้าเกิดอยากรู้ง่ายๆ เราก็เข้าไปเสิร์ชหาใน Google เอา เมื่อกี้มันจะพิมพ์ ใช้พิมพ์คำว่าปลามังค์ฟิชนะครับเด้อ ปลามังค์ฟิชนะครับนะ บ้านเราไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า หรือว่าเขาเรียกว่าปลาอีหยัง แต่อยู่เนี่ยเขาเอิ้นว่าปลาอากู ปลาอากู อากู อากีหยังละ ปลาปากกว้างๆ สักหน่อย ฟันแหลมๆ คมๆ เป็นปลาทะเลน้ำลึกนะครับเด้อ มีคอลลาเจนเยอะมาก นี่นะครับเด้อ หาดูดีๆ สังเกตดูดีๆ นี่คือเนื้อปลามัน สังเกตเบิ่งดีๆ นะครับเด้อ นี่ อันนี้ นี่คือเนื้อปลาของมัน วิธีการสไลด์ เข้ามาดูใกล้ๆ เข้ามาเบิ่งใกล้ๆ นี่ นี่ จับปั๊บ นี่ สไลด์แบบนี้ สไลด์แบบนี้ วันนี้มีออเดอร์เข้ามาหลายกิโลมาก 500-600 กิโล สำหรับที่ติดหนัง อันที่ไม่ติดหนังก็เอา 100 ถ้าเกิดมีออเดอร์เข้ามาเราก็มาทำแบบนี้แหละครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ นี่แค่นี้เองเนี่ยแบบง่ายๆนะ นี่วิธีการทำนี่ครับได้ทำอย่างนี้สไลด์แบบนี้เลย นี่คือการสไลด์คลิป สไลด์แบบง่ายๆสวยๆนี่คือการสไลด์มีดต้องคมๆหน่อย นี่ครับเนี่ยนี่คือการ เห็นปะเห็นปะ นี่สไลด์แบบนี้ นี่ สไลด์แบบนี้ลงมา นี่ลงมา ปั๊บสไลด์เสร็จแล้วมันจะมีแต่เนื้อแบบนี้ เห็นไหม นี่คนที่เขาสไลด์นะครับ อันยองอาเซียอันนี้คือเกาหลีนะครับสาวเกาหลีดูหน้าสาวเกาหลีด้วย อันยองแล้ว อันยองสาวเกาหลีของเรานี่เอง นี่ครับปลาเนื้อปลา นี่เห็นไหม เยอะนะครับเยอะเยอะเยอะแต่มันหางใครเนี่ยแต่มันหางใหญ่ นี่มันหางใหญ่ เดี๋ยว เนี่ยวิธีการทำ ฝั่งโน้นก็คือเอามาชั่งทำเสร็จแล้วแบบเนี้ยกระดูกอันเนี้ยเราทิ้งกระดูกนี่ทิ้งนี่กระดูกนี่ทิ้ง เสร็จแล้วอันนี้มาเราก็เอามาชั่ง10 กิโล ชั่ง10 กิโลแบบนี้ สั่ง10 กิโลสั่ง10 กิโลใส่กล่องกระดาษชั่ง10 กิโลใส่กล่องกระดาษอันนี้คือล้างเสร็จเรียบร้อยชั่งเสร็จแล้วก็เอามาใส่รถแบบนี้ กล่องเป็นกล่องเป็นกล่องทำไมต้องใส่กล่องอันนี้ก็คือถ้าเกิดมัน ไม่เข้าห้องเย็นง่ายมันน้ำมันจะออกแล้วทำให้กล่องมันเปื่อยกล่องมันจะไม่อยู่ทรงก็เลยใส่กล่องอันนี้เข้าไปนะครับเรื่องนี้คือวิธีการ ทำงานในแต่ละวันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราก็มาเบิ่งกันอีกว่า วิธีการที่สไลด์แบบนี้ ดูว่าผมจะสไลด์เหมือนเขาไหมนะครับเด้อมาเบิ่งกัน ทำแบบนี้นะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปเราไม่ใช่มืออาชีพเราก็ค่อยๆทำไป ประมาณนี้นะครับเห็นไหม เห็นไหม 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 นี่แหละครับนี่ฮะ นี่คือการทำงานในแต่ละวันที่มาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองทำงานในแต่ละวันที่อยู่ต่างบ้านต่างเมืองเราต้องใช้เวลาในช่วงเวลาที่ว่างหรือช่วงที่เวลาที่งานไม่เร่ง ก็เริ่มมาทำคลิปหัดถ่ายคลิปถ่ายคอนเทนต์นะครับเด้อ ขอฝากเนื้อฝากตัวฝากช่องน้อยๆบ่าวอุดรอ้ายอุยบ่าวอุดรซาเนี่ยไปด้วยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณพ่อพ่อแม่แม่ของพี่ๆน้องๆทั้งหลายนะครับเด้อช่วยสนับสนุนกันช่องเล็กๆช่องน้อยๆช่องนี้ จะเจริญเติบโตไปไม่ได้ถ้าเกิดขาดแรงสนับสนุนจาก พ่อพ่อแม่แม่จากพี่น้องทุกคนนะครับเด้อถ้าเกิดไม่มีใครสนับสนุน ก็ไม่ใช่เรื่องยากครับก็แค่ดูคลิปกดถูกใจกดคอมเมนต์ไว้กด กระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ นี่แหละครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงไปนะครับเด้อถามว่ามันได้เนื้อหาได้สาระอะไรไหมมันก็ไม่ได้ครับเพราะผมเพิ่งเริ่มหัดทำเพิ่งเริ่มสร้างคอนเทนต์เพิ่งเริ่มเฮ็ดนี่แหละครับแต่ แต่คลิปสั้นอ่ะผมลงไปเยอะแล้วคลิปช็อตอ่ะผมลงไปเยอะแล้วแต่คลิปสตรีมคลิปยาวเนี่ย ผมยังไม่รู้ว่าจะไปแบบไหนไงผมก็เลย ลองเปิดใช้วิธีการคือวิธีการสร้าง โอ้ไม่ใช่วิธีการทำงาน การทำงานในแต่ละวันที่ผมมาทำงานอยู่เกาหลีเนี่ย ผมเฮ็ดอีหยังเนี่ยประมาณนี้แหละครับผมก็ไม่รู้ว่าช่องทางที่ผมจะเดินไปผมจะเดินไปในคอนเทนต์แนวไหนตอนนี้ผมยังเลือกไม่ถูกยังไปไม่ถูกยังข้ามทางไม่เจอสำหรับคลิปยาว อาจจะเป็นคอนเทนต์สายกินสายอะไรก็ได้ แต่ก็ยังไม่รู้ไงครับยังไม่รู้ยังค้นหาตัวเองไม่เจอ แล้วค่อยๆทำไปก่อนขอให้มัน มียอดผู้ติดตามให้มาเยอะกว่านี้ก่อนนะครับเรื่องขอบคุณนะครับเรื่องที่ซอยกดซอยเป็นกำลังใจให้นี่นะครับมันก็ไม่ยากนะวิธีการทำมาเรามาดูกันสุดท้ายแบบช้าๆชัดๆอีกครั้งหนึ่งว่าการสไลด์แบบไหนที่ผมทำมาดูจับดีๆจับมีดมาปั๊บ ปั๊บเห็นไหม ปั๊บ แทบออกมาแล้ว นะเนี่ย เนี่ย เนี่ย โอ้ยตายกระดูก นี่แหละประมาณนี้นะครับเด้อ ประมาณนี้แหละถ้าเกิดชอบแนวนี้ก็บอกว่าโอเคแบบแนวนี้พอไปได้ถ้าเกิดว่าโอ้แนวนี้มันมาบอกโอเค ลองเปลี่ยนแนวใหม่เบิ่งได้หำผมก็จะได้เปลี่ยนวิธีการใหม่นะครับนะขอบคุณครับเราค่อยมาเจอกันใหม่เราค่อยมาเจอกันใหม่ขอบคุณที่ให้กำลังใจกันครับอันยอง